เธอทำให้ฉันต้องไม่มองอย่ามาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แต่มองขึ้นไปจากเธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงก็ไปไกลเธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนเหมือนว่าจะเอื้อมไม่ถึงแต่ถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าทำไมได้รักก็บ้าเพราะคนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ Go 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 และถึงแม้ว่ามันจะสูงเท่าฟ้าแต่ฉันจะดึงลงมาให้ ถึงยังไง ต้องลอง อกหักไม่ว่าทำไมได้รักก็บ้าเพราะคนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าทำไมได้รักก็บ้าเพราะคนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปิน True Academy Fantasia Sunny เอ เอฟ เก้า เหินฟ้า เอ เอฟ สิบ Beam เอ เอฟ สิบ Boom เอ เอฟ สิบเอ็ด Mac เอ เอฟ สิบเอ็ด Boon เอ เอฟ สิบเอ็ด
แดด เอ เอฟ สิบ เบล เอ เอฟ สิบ มุก เอ เอฟ สิบเอ็ด เอม เอ เอฟ สิบเอ็ด หงหยก เอ เอฟ สิบ และจักจั่น เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับกับการแสดงโชว์ชุดพิเศษโดยศิลปิน True Academy Fantasia ครับ พรุ่งนี้นะครับเรามาติดตามผลงานของเขากันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ ไม่ใช่มาแค่ขับร้องเพลงเท่านั้นนะครับ ศิลปิน True Academy Fantasia ของเราจะมาแสดงลีลาในกีฬาลีลาด้วยนะครับ ฉะนั้นแฟนๆทุกคนนะครับมาติดตามการแสดงของเขาในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับอย่าลืม